สวัสดีครับผมณัฐพงศ์ A4S เกษตรพิทักษ์โลกครับวันนี้เราอยู่ในจังหวัดศีรษะเกษนะอำเภอกันทรารม
ค่ะ
นะครับหมู่บ้านอะไรตำบลอะไรเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเจ้าของสวนพริก
ค่ะ ค่ะ
นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองนิดนึงฮะ
แก้วตาสุรวิทย์ค่ะบ้านหนองไฮตำบลอีปาดอำเภอกันทรารมจังหวัดศีรษะเกษค่ะ
อะไรหนองไฮนะ
บ้านหนองไฮ
บ้านหนองไฮนะ
ค่ะ
อนุญาตให้พูดภาษาท้องถิ่นได้ไม่เป็นไร
ค่ะ
เรียกชื่อสั้นๆว่าพี่อะไรนะ
ชื่อแก้วค่ะ
พี่แก้วโอเคพี่แก้วปลูกพริกพันธุ์อะไรอยู่
ค่ะ พริกฮอตพริกบ้านค่ะ
พริกฮอตพริกบ้านนะ
ค่ะ
กี่ไร่ครับผม
3 ไร่ค่ะ
3 ไร่นะ
ค่ะ
โอเคก่อนหน้านี้มีปัญหาเรื่องของการปลูกพริกนะครับต้นไม่ค่อยสมบูรณ์
ค่ะ
นะครับก็แน่นอนเราใช้เคมีกันมานานเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ตัดสินใจได้ใช้โฟทีแล้วก็ไบโอเข้าไปปั๊บอ่ะฉีดไปกี่ครั้งทั้งหมด
ค่ะ 4 เทือ5 เทือแล้วค่ะ
4 เทือ 5 เทือ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณนี้เนาะฉีดเองหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
ฉีดเองเนาะ
ค่ะฉีดกับแฟนค่ะ
อ๋อฉีดกับแฟน
จ้ะ
ผลจากการที่เราฉีดไปแล้วเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังนิดนึง
ดีแล้วก็แตกแหนงดีเขียวดีประหยัดปุ๋ยค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตแปลนะครับท่านผู้ชม โตดีแตกแขนงดี
ค่ะ ค่ะ
ดกดี
ค่ะดอกอะไร
อ๋อดอกเยอะด้วย
ค่ะ
ผลจากการที่เราใช้เนี่ยพึงพอใจไหม
เข้าใจค่ะ
พอใจนะ
ค่ะ
แล้วได้แนะนำให้คนอื่นมาลองใช้บ้างไหม
แนะนำค่ะก็บอกกันต่อๆกันอยู่ค่ะ
แนะนำนะ แล้วมีคนมาชมบ้างไหมว่าสวนพริกของเราสวยหรือไม่สวยยังไง
ก็มีอยู่เขาก็ว่ามันดีขึ้นก็เก่าหลายเนาะจากที่ว่าที่บ่เอาบ้านนี้ก็เลยเอาก็เลยปรุงใส่เฟืองใส่หยังขึ้นก็มาสีตัวนี้ค่ะ มันก็ดีขึ้น
จากที่จะทิ้งแล้วด้วย
ค่ะ
แต่ตอนนี้
แฟนเนี่ยมีแต่ขี้ไถขี้ไถ
อ๋อจะไถทิ้งเลย
ค่ะ
<laughs> แต่ตอนนี้รอเก็บผลผลิตเลยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเก็บภาพไปฝากครับท่านผู้ชมว่าพริกของคุณพี่เขาเป็นอย่างไรตอนนี้กำลังออกรุ่นแรกหรือเปล่าเนี่ยที่กำลังออก
รุ่นแรกค่ะ
โอ้กำลังออกรุ่นแรกเลยครับเราจะมาดูครับว่าพริกรุ่นแรกของคุณพี่แก้วตา
ค่ะ
นะครับเป็นอย่างไรนะครับสวยมากครับเมื่อกี้โฉบๆมองดูนะครับเดี๋ยวเราจะมาติดตามชมแต่ตอนนี้นะครับขออนุญาต เราจะมาติดตามครั้งต่อไปเนาะว่าผลจากการเก็บผลผลิตของพี่แก้วตาเป็นอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
นะครับแน่นอนอ่ะคะแนนความพึงพอใจสักกี่เปอร์เซ็นต์ดี
ห่วยให้ลอยไปรูด
ห่วยให้รอดอะไรนะห่วยให้ร้อยไปรอด
ให้ลอยไปเลยค่ะ
โอเคขอบคุณพี่แก้วตามากนะครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บครับ